น้อมนบอภิวาทแทบเมือกบาทพระทรงศรี เอกองค์วงจักรีสถิตณหทัยชน 5 ธันวามาบรรจบสิริภพภูมิพล เฉลิมยิ่งมิ่งมงคล ฉลองชนกษัตรา สมค่ามหาราช ทัพเปลืองปาด เลิศปีชา รังสรรค์สินคีตา เกียรติระบือก้องเกรียงไกร พอเพียงเยี่ยงพ่อนี้ เป็นวิถีสู้โลกใหม่ ประทีปส่องนำไทย พ้นมัคคาทุกขาลม เทิดไทยไอสวรรค์ สุขอนันต์เกษมสม แซ่ซ้องนโรดม ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายรังสรรค์กิยปัตย์ประธานและคณะกรรมการ สภาวัฒนธรรมเขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร
ลงค่ะ